5 ราศีดวงการเงินมาแรง มีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝัน ส่องดวงชะตา 5 ราศีที่ช่วงนี้เรื่องการเงินมาแรงที่สุด มีทั้งโชคลาภเงินก้อนเข้ามาแบบไม่คาดฝัน มีความมั่นคงไม่ลำบาก เพราะต่อจากนี้เป็นช่วงที่พีคที่สุดของ 5 ราศี เรียกว่ามีความเปลี่ยนแปลงด้านการเงินเยอะจนน่าตกใจ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 5 ราศีดวงการเงินมาแรงได้แก่ ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎปีนี้เป็นปีพ้นเคราะห์จากเมื่อปีที่ผ่านมาที่มีปัญหาเยอะ ปีนี้จะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงได้เยอะขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการงาน แม้จะมองไม่เห็นว่าการเงินเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องถือว่าดีกว่าเดิมไม่น้อยเลยทีเดียว ที่เปลี่ยนแปลงจริงๆก็คือ หลังจากนี้ที่เริ่มดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ที่เด่นมากคือโชคลาภและเลขท้ายเบอร์มือถือ เลขอายุ เลขวันเกิด ตัวเลขเหล่านี้จะนำเงินก้อนใหญ่มาให้แบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียว ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นช่วงหัวหมุนของชาวราศีกัน แม้จะมีเงินให้หมุนกับเขาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด แต่จากนี้ไปเลิกกังวลได้เลย เพราะจะมีเงินมาให้หมุนซะจนน่าตกใจ ส่วนใหญ่มาจากลาภลอยที่เป็นเลขใกล้ๆตัวนี่เอง โชคที่ว่านี้แม้จะเป็นเงินก้อนใหญ่ แต่ก็ยังไม่ใช่โชคหนักที่จะทำให้เปลี่ยนชีวิตได้ แต่พอมีเงินเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจ และไม่ต้องหัวหมุนเหมือนที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน จากนี้ต่อไปชาวราศีตุลเป็นหนึ่งในราศีที่ดวงดีเวอร์ โชควิ่งเข้าหาแบบไม่ทันตั้งตัวลากยาวไปยันสิ้นปี ซึ่งโดดเด่นที่สุดสำหรับชาวราศีตุลก็คือเรื่องการเงิน เรียกว่าจะรวยขึ้น ถ้าเป็นช่วงนี้จะปลดหนี้ได้ ส่วนเรื่องเสียเงินก็พอมีอยู่บ้าง ส่วนใหญ่มาจากบริวารเพื่อนพี่น้อง แต่ไม่ต้องกังวลเพราะไม่ถึงกับเข้าเนื้อหมดตัว แต่ทำให้หงุดหงิดใจเท่านั้นเอง ราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ปีนี้ชาวราศีธนูมีเรื่องเปลี่ยนแปลงเยอะตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ถือว่าทำได้ดีเพราะอดทนมาตลอด แต่หลังจากนี้แม้จะมีดวงการเงินส่งเสริมบ้าง ก็ไม่ถึงกับเปลี่ยนชีวิตได้ เรียกว่าจะมีเงินเข้ามาให้คล่องตัวขึ้น เรื่องโชคลาภคนราศีธนูไม่ต้องไปเน้นหนักๆ ช่วงนี้ยังไม่โดดเด่น แต่ที่มาแรงจริงๆ เป็นเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงาน เพราะต่อจากนี้งานจะหนักมาก แต่เงินก็จะหนักตามไปด้วย เพราะฉะนั้นต้องอดทนให้มากหน่อย ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ชาวราศีมีนเป็นผู้ที่ติดอันดับดวงดีในช่วงนี้ เรื่องการงานก็โดดเด่น มีโอกาสก้าวหน้าประสบความสำเร็จ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเปลี่ยนโยกย้าย ส่วนเรื่องการเงินก็ไม่น้อยหน้า มีโอกาสได้จับเงินล้านกับเขาอยู่บ้าง แนะนำถ้าซื้อสลากรางวัลต้องไปส่องแถวบริเวณท่าน้ำริมคลอง จะถูกโฉลกและมีโอกาสได้โชคมากกว่าที่อื่น หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ